ตลอดเวลาเชื่ออนุทินอยู่ครบ4 เดือนเห็นด้วยพรรคส้มโหวตภูมิใจไทยอยู่ครบ4 เดือนแล้วก็ยุบสภาแต่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยทำอะไรก็ต้องเกรงใจส้ม สรุปง่ายๆอันนี้ผลสำรวจจากนิด้าโพลต้องเกรงใจส้ม เพราะฉะนั้นส้มเขาไม่โง่หรอก นะครับไอ้ที่บางคนบอกส้มเป็นพรรคเด็กโดนหลอกอะไรต่าง ไอ้คนแก่ๆพวกนั้นที่วิจารณ์ส้มไอ้พวกนั้นน่ะหมดสภาพแล้ว นะถ้าพูดภาษาของทหารเขาเรียกว่าหมดสิ้นสภาพ นะหมดสภาพในการเป็นภัยต่อความมั่นคง <laughs> ทหารก็พูดดีนะเสเบิร์ดยังไงก็พูดเนี่ยต้องทำให้เขมร นะสิ้นสภาพ นะจะได้ไม่เป็นภัยต่อความมั่นคงเพราะฉะนั้นไอ้พวกแก่ๆเฒ่าๆวิจารณ์การเมืองที่บอกว่าพรรคส้มเป็นเด็กโง่ไปเลือกอนุทินครับผลสำรวจนิด้าโพลบอกว่าเห็นด้วยส้มเลือกภูมิใจไทยแต่ไม่เข้าร่วมรัฐบาล นะครับไอ้พวกที่ออกมา วิพากษ์วิจารณ์พรรคส้มว่าโง่เป็นเด็กอะไรโดนหลอกอะไรต่างเนี่ยพวกนี้ก็คือพวกที่ไม่ได้เลือกส้มแค่นั้นเอง นะครับล่าสุดเขาบอกธนาคารแห่งประเทศไทยกำลังปลดอายัดบัญชีม้าที่ประชาชนได้รับผลกระทบ ใครติดปัญหาให้โทรไปที่ นะครับ1213ทำไมหลายเบอร์จังนะ ครับนะแต่หลายคนไม่พอใจพี่น้องประชาชนแห่กันไปถอนเงินกันหมดแล้วครับ อันนี้ดูข่าวมาจาก normal ยุคน นะครับนะครับประชาชนก็ไม่พอใจก็แห่กันไปถอนเงินกันหมดแล้ว นะครับนะครับก็คงคือการแก้ปัญหาของธนาคารแห่งประเทศไทยของ แบงก์ชาติของอะไรต่างๆมันช้า ไม่ทันการประชาชนก็ตกอกตกใจก็ถอนเงินกันหมดแล้วต่อไปแบงก์แม่งก็เจ๊งอ่ะถอนไปเรื่อยๆ แล้วต่อไปคนก็ไม่โอนเงินแล้วไม่ไหวแล้วรับแต่เงินสดอ่ะเหมือนเจ๊ไฝอ่ะเจ๊ไฝ FC พี่เดย์รู้จักร้านเจ๊ไฝไหมรับแต่เงินสดร้านเจ๊ไฝอ่ะไข่เจียวจานละ 4,000 อ่ะ นะเจ๊ไฝนี่ FC ตัวยงของพี่เดย์เลยนะแกฟังทุกเช้าจุกรูจุกรูสวัสดีนะเจ๊นะครับนะ FC พี่เดย์เลยนะมิชลินเนี่ย นะครับนี่อะไรเขาบอกว่า9 นาฬิกาที่ผ่านมาทีมข่าวลองโทรศัพท์ไปยัง ศูนย์ของ1441กด2เอ้ยทำไมมันหลายเบอร์แล้วกันนะ เพื่อสะท้อนปัญหากรณีอายัด นะครับ สายแรกลองโทร10 นาทียังไม่มีเจ้าหน้าที่รับเรื่อง ระบบอัตโนมัติแจ้งเพียงว่าขณะนี้พนักงานให้บริการเต็มทุกคู่สายกรุณาถือสายรอสักครู่ อันนี้เป็นรายงานจากคุณสรยุทธ์นะแล้วจะให้โทรไปทำไมวะ นะครับเขาบอกว่าสายแรกลองโทรไป10 นาทียังไม่มีเจ้าหน้าที่รับสาย <laughs> ผมว่าหน่วยงานราชการนี่แม่งสร้างภาพ นะสร้างภาพแล้วก็ทำคอนเทนต์อย่างเดียวหรือเปล่าประชาชนก็ถามว่า สร้างภาพแล้วก็ทำคอนเทนต์อย่างเดียวหรือเปล่าเนี่ยสรยุทธ์โพสต์เมื่อ13 นาทีเนี่ยก็บอกว่า ลองโทรไป10 นาทียังไม่มีคนรับสายครับพี่น้อง ระบบอัตโนมัตินะใช้ AI ทำงานแทนคนบอกว่า เต็มทุกคู่สายกรุณารอสายสักครู่จุกรูนะครับนี่แหละครับ หน่วยงานของรัฐ นะครับเนี่ยเขาบอกเนี่ยโทรไปเนี่ยไอ้1441เนี่ย นะครับเนี่ยนะเป็นเบอร์ของแบงก์ชาติหรือไง โทรไป10 นาทียังไม่มีเจ้าที่รับเลย นะครับนะระบบอัตโนมัติบอกว่าเต็มครับ แล้วจะให้ไว้ทำไมเนี่ยทำคอนเทนต์สร้างภาพอย่างเดียวรัฐบาลเราเนี่ย นะครับหน่วยงานของรัฐเนี่ยมันเชื่อถืออะไรไม่ได้ เชื่อถืออะไรไม่ได้จริงๆนะฮะพี่น้องครับ มีอะไรบ้างนะครับ นะครับเนี่ยประชาชนบอกเข็ดไม่ไว้ใจธนาคารแล้ว โดนอายัด2 เดือนทั้งที่ไม่ได้เอี่ยวกับบัญชีม้า นะครับเนี่ยครับ นะผู้หญิงคนหนึ่งหอบเอกสาร20 กิโลแจงธนาคารโดนอายัด2 เดือนไม่ได้เกี่ยวเลยเดือดร้อนไม่กล้าไว้ใจธนาคารถอนเงินออกหมดแล้ว นี่แหละครับเรื่องพวกนี้มันอ่อนไหวมากนะ นะฮะอ่อนไหวจริงๆ นะครับเราไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเนี่ยนะพี่น้องครับ คนหมดความเชื่อถือในระบบธนาคาร ถอนเงินถอนทองกันหมดนะ นะครับเนี่ยนะฮะ ไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ย นะครับให้โทรไปก็เป็นไง ไม่มีคนรับอีก แล้วจะให้โทรทำไมวะเนี่ยนี่ก็เป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเขาบอก10 นาทียังไม่มีคนโทร รอประชุมรอแก้ปัญหารออะไรต่าง นะพี่น้องช่วยกันแสดงความคิดเห็นเยอะๆกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆนะครับมันจะได้ตื่นตัว นะครับนะออกกฎหมายก็คิดอย่างเดียวจะปราบบัญชีม้า ปราบไปปราบมาไปเจอผู้บริสุทธิ์เข้าไป ก็ต้องมีมาตรการในการที่จะอายัด นะต้องมีขอบเขต นะครับนะ อะไรเนี่ย หมอข่าว ลงสัมภาษณ์พี่เดเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับนะหมอข่าวนะครับก็ลองไปดูที่เพจหมอข่าวก็ได้นะครับช่วยกันประชาสัมพันธ์เขาก็สัมภาษณ์พี่เดเรียบร้อยแล้วตะกี้พี่เดก็แชร์มาแล้ว นะครับเพจหมอข่าวออนไลน์นะครับทาง เฟซบุ๊กก็ลองไปดูกันติดตามกันนะครับ นะฮะ เลือกตั้งใหม่พรรคส้มมา300เสียงแน่รัฐบาลพรรคเดียว นะครับนะครับนี่เป็นคนเชียร์ส้มนะคนเชียร์เพื่อไทยก็มีเขาก็บอกสมัยหน้าเพื่อไทยมา200แน่นะครับ200เสียงหรือ200บาทก็ไม่รู้ก็ว่ากันไปนะครับ บางคนก็บอกอนุทินมาสมัยหน้าภูมิใจไทยมา100กว่าก็แล้วแต่ประชาธิปัตย์มาอีก200รวมไปรวมมาแล้วสสเกินสภานะเพราะอะไรแม่งโม้ทุกพรรคถึงเวลาไม่รู้ว่า จะได้สักกี่เสียง นะครับนะทุกวันนี้การเมืองมันก็มี2อย่างกระแสกับกระสุน2อย่าง นะครับ นะครับบางคนบอกส้มลดลงแน่ นะครับไม่เป็นไรนะครับส่วนใหญ่คนที่บอกว่าส้มลดลงแน่ก็คือคนที่ไม่ได้เลือกส้มก็ธรรมดาคนเลือกส้มก็เหมือนเดิม นะครับนะเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแต่คนเลือกแดงเนี่ยอาจจะลดลงไปเพราะอะไรเขายังไม่ได้เงินหมื่น ผมเดินไปที่ไหนจังหวัดไหนก็ถามเมื่อไหร่กูจะได้10,000เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะลดลงไปเพราะว่าเขายังไม่ได้ส่วนที่พวกได้แล้วก็ กูได้แล้วเดี๋ยวกูเลือกเข้าไปใหม่ นะครับนะครับเห็นนะเพราะฉะนั้น ไอ้คนที่ด่าส้มก็คือคนที่ไม่ได้เลือกส้ม ก็แค่นั้น นะครับคนที่ด่าเพื่อไทยก็คนที่ไม่ได้เลือกเพื่อไทยมันก็มีอยู่แค่นั้นนะ เพราะฉะนั้นบางคนบอกอะไรนี่ ส้มลดลงก็คือเขาไม่เคยเลือกส้มอยู่แล้ว นะครับเห็นนะเพราะฉะนั้นนะใครไม่ชอบพรรคไหนก็โจมตีกันไปก็ธรรมดา นะประเทศเราก็เสรีใครชอบแดงก็เลือกแดงใครเลือกชอบน้ำเงินก็เลือกน้ำเงินใครชอบฟ้าก็เลือกฟ้าใครเลือกส้มทุกคนมีสิทธิ์ นะครับนะครับเข้าใจนะ เนี่ยบางคนก็ไม่เอาแดงบางคนก็เอาส้มบางคนก็เอาแดงมันแล้วแต่ตามสบาย นะครับนะคนไม่ชอบแดงก็ด่าแดงคนไม่ชอบส้มก็ด่าส้มคนไม่ชอบน้ำเงินก็ด่าน้ำเงินคนไม่ชอบน้ำเงินก็ด่าเขากระโดงหัวสว พูดทุกวัน นะครับก็ยังไม่เห็นมีใครติดคุกเลย นะครับก็แสดงว่าอะไรพยานหลักฐานแม่งไปไม่ถึงหรืออะไรหรือมีใครหมกเม็ดอะไรไว้เราก็ไม่ทราบ เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกคน นะครับจะเอาใครเข้าคุกไม่ว่าเขากระโดงหัวสวมันต้องมีหลักฐานแต่ถ้าไม่มีหลักฐานก็คือการอะไรพยากรณ์ไป นะครับ ได้ 10,000 ก็ไม่เลือกอ๋อนะครับต้องเอา 20,000 ยังไงครับ นะครับเอานายกให้หนูเฉยพรรคอะไรนะครับอันนี้ก็คือคนที่ไม่เลือกส้มอยู่แล้วเขาบอกว่าทำไมไปยกนายกให้ ทำไมไปยกมือให้น้ำเงินเป็นนายก อันนี้ก็คือไม่ใช่สาวกส้มสาวกส้มก็บอกดีแล้วดีแล้วนะครับนะครับเพราะฉะนั้นสาวกส้มก็เหมือนเดิม แนวคิดส้ม กับแนวคิดทหารก็ไม่ตรงกันอยู่แล้วตอนนี้ทหารกำลังดังโอ้โหเดินสายตามโรงเรียนตามอะไรต่างๆนี่ก็ฐานเสียงส้มก็ดูนะครับว่าไอ้ปลุกกระแสรักชาติของบรรดาแม่ทัพเดินไปตามราชภัฏอะไรต่างๆเนี่ย จะสามารถเปลี่ยนใจ เจนซีหรือคนรุ่นใหม่ให้ไปเลือกพวกเชียร์ทหารได้ไหม พวกเชียร์ทหารก็พวกอะไรพวกน้ำเงินพวก รวมไทยสร้างชาติ นะครับก็คือแม่ทัพก็คือพวกอนุรักษ์นิยมก็คือไปตามราชภัฏ โรงเรียนนะครับตอนนี้แม่ทัพกำลังเป็นฮีโร่ก็คิดว่า จะสามารถที่จะไป เปลี่ยนใจ พวกนักเรียนนักศึกษาให้เลือกพวกอนุรักษ์นิยมได้หรือเปล่า นะครับซึ่งคนพวกนี้คือฐานส้มทั้งนั้นเลย นะแต่ผมมองว่ากระแสรักชาติกับการเมืองคนละอย่างไม่เกี่ยวกันแม่ทัพลงไปก็เรื่องรักชาติแต่ผมว่าเรื่องการเมืองเนี่ยเขายังเลือกส้มอยู่เหมือนเดิมพวกเจนซี เพราะเจนซีคือเสรีนิยมอนุรักษ์นิยมนี่ก็ต้องไปฟังรุ่นใหญ่ฟังผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อนนะอนุรักษ์นิยมก็พวกอีลีทพวกอะไรพวกนี้พวกอาบน้ำร้อนมาก่อน นะครับพวกอาบน้ำเย็นนี่ก็ คนละแบบ นะครับส่วนพวกส้มเนี่ยเขาก็เป็นคนความคิดเสรี ไม่จำเป็นต้องคิดไม่ต้องจำเป็นต้องมีความคิดเหมือนพวกทหารพวกแก่ๆเฒ่าๆครูบาอาจารย์นะครับ เดินมาต้องมีไม้เท้าเนี่ยพวกส้มก็ไม่เอาพวกส้มก็ต้อง กล้าได้กล้าเสีย นะครับกล้าได้กล้าเสียกล้าพูดไปเลยไม่ต้องแคร์ ไม่ต้องแคร์อะไรต่างๆนะครับลักษณะส้มจะเป็นอย่างนี้ก็ลักษณะพวกอนุรักษ์นิยมก็ต้องมีที่ต่ำที่สูงคนแก่ต้องเคารพต้องกราบไหว้ต้องอะไรคนละอย่าง ความรักชาติว่าไป นะครับเด็กรุ่นใหม่ฉลาด นะครับไม่ใช่ไปถ่ายรูปไปบรรยายเสร็จเขาจะไป เป็นพวกอนุรักษ์นิยมเนี่ยผมว่าไม่ใช่หรอกเท่าที่ผมถามนะผมก็มีลูกหลานอยู่ ถามว่าเนี่ยมึงเลือกอะไรมันก็เลือกส้ม